อีกชุดหนึ่งจากตอนเหนือของประเทศลาวนะครับสภาพเนี่ยไม่ต่างจากเวียดนามเลยคือดูแล้วเหมือนหิมะตกลงมาเป็นทุ่งโล่งๆกว้างๆนี่เป็นภาพที่ชาวเน็ตในโลกออนไลน์ของลาวเนี่ยเอามานำเสนอไว้วัวครับคุณผู้ชมในพื้นที่ตอนเหนือคือมันมีหิมะเกาะพื้นบริเวณพื้นถนนเนี่ยแล้วมันก็ลื่นฮะเดินเดินไปปุ๊บน้องวัวก็
โอ้ยลื่นลื่นลูก อืม
เอออุ้ย
ทรงตัวไม่ได้
ใช่
คล้ายๆกับน้องกวางที่สหรัฐอเมริกาที่ไปเดินเล่นบริเวณพื้นผิวของทะเลสาบแบบนั้นน่ะ แต่ว่าท้ายสุดพอถึงข้างทางเขาก็สามารถผ่านไปได้นะครับทีนี้พอตรวจสอบดูแล้วคุณผู้ชมฮะในเพจเป็นเรื่องเป็นลาวนำเสนอหลายเรื่องเกี่ยวกับลาวเนี่ยเขาก็บอกเอาไว้ว่าที่เห็นอยู่นี้มันไม่ถึงขั้นหิมะตกนะแต่
อ๋อ ดู ลายอุ้ย อันเนี้ยนะ
มันเป็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่าน้ำก้ามน้ำก้อนฮะน้ำก้ามเนี่ยก็คือน้ำแข็งจะไปปกคลุมบริเวณพื้นผิวของพวกใบไม้ต้นไม้แล้วก็ลมพัดแบบเนี้ยถ้าฝรั่งเขาจะเรียกว่าเป็นเปลือกน้ำแข็งฮะจำได้ไหมมันไปหุ้มอยู่กับต้นไม้หมดเลยแล้วภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยอยู่ในแขวงเชียงขวางนะครับเป็นน้ำแข็งจับกับยอดไม้ที่ไร่ชาเขตภูสันท่าโจกเมืองแปลกฮะแล้วก็หลายจุดด้วยกันบางคลิปเนี่ยเป็นเมื่อสักครู่เห็นแล้วเป็นน้องๆชาวลาวเขาตื่นเต้นครับคุณผู้ชมพื้นที่ต่างจังหวัดนะฮะตื่นเต้นมากไปนั่งล้อมวงแล้วก็เนี่ยไปหยิบเอาน้ำก้อนน้ำก้อนภาษาลาวภาษาไทยคือน้ำแข็งฮะชาวลาว
อ่า ฮะ
อืม
เรียกน้ำก้อนหยิบขึ้นมาเป็นแท่งๆแบบนี้ฮะเขาผิงไฟไปด้วยแล้วดูที่มือเห็นไหมเนี่ยพอกลางคืนปุ๊บอุณหภูมิมันลดต่ำลงครับมันก็ลงมารวมตัวกันเป็นก้อนๆแบบนี้ที่ถืออยู่เนี่ย
เขาจะกินไหม
เอากินเล่นเหรอ
เขาเลียเล่นด้วย <laughs> ตื่นเต้นกันนะครับคุณผู้ชมฮะตามรายงานเนี่ยระบุนะครับว่าพื้นที่ที่เผชิญ
เออ
น้ำแข็งที่เรียกว่าน้ำก้ามน้ำก้อนแบบนี้เนี่ยนะครับก็มีหลายพื้นที่ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นแขวงเชียงขวางแขวงไซสมบูรณ์แล้วก็แขวงหัวพันนะฮะบางพื้นที่เนี่ยรายงานด้วยว่ารัฐบาลลาวสั่งปิดโรงเรียนทุกแห่งเลยหลังจากอุณหภูมิเนี่ยต่ำฮวบลงจนติดลบประมาณ1องศาเซลเซียสในแขวงเชียงขวางเองนะครับมันลบถึง3องศาเซลเซียสเลยทางการเขาก็มีการประกาศให้หยุดเรียนจนถึง25มกราคมครับอุตุนิยมวิทยาของลาวเนี่ยก็เตือนภัยภาคเหนือ ว่ามีอากาศหนาวเย็นที่เป็นมวลอากาศเย็นแผ่ปกคลุมมาจากทางฝั่งของจีนเวียดนามแล้วก็ลาวเนี่ยนะครับเผื่อแผ่มาถึงเนี่ยก็จะหนาวสุดในรอบ5ปีด้วยนะฮะตอนนี้เนี่ยก็เลยเกิดปรากฏการณ์ที่ดูแล้วมันคล้ายกับหิมะตกนะแต่ไอประเภทที่ว่าเป็นละอองฝอยตกลงมาเป็นหิมะเนี่ยอันนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในประเทศ
อืม
อ๋อ
แบบ
ลาว
ไม่มี
สโนปุยปุยอย่างไม่มีเห
อ๋
ไม่ใช่ฮะเป็นเพียง
รอเอาเหรอ
อ
อุณหภูมิตกฮวบลงแล้วพูดได้ง่ายถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยมันเป็นน้ำค้างแข็งบนยอดหญ้าแต่ของเขาคือ
ค่ะ
อ่า
มันปกคลุมทั้งต้นไม้เลย
คือเย็นกว่าเราเยอะอ่ะ
เพราะถ้าดูภาพใหญ่นะครับคุณผู้ชมฮะมันจะเป็นทุ่งเลยเพราะว่าเขาถ่ายมาจากสวนชาไร่ชาที่อยู่ทางภาคเหนือในแขวงเชียงขวางนั่นเองฮะ
อ๋อ แต่ก็สวยเนาะ แล้วตกลงตัวนี้ลงเหวไหม
ไม่ลง
โอ้ย มันลื่นอ่ะ
อ๋อดูมันลื่นนะ
เขาลื่นอยู่บริเวณผิวถนนนะ
ฮะอ้าว
ค่ะ